สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้รถมือเดียวป้ายแดง Honda Civic FB 1.8 ตัว EL ท็อปสุดเพื่อนๆ ปี 2013 ราคาฟังกันให้ดีครับ สภาพนางฟ้าแบบนี้ จัดไปที่ 398,000 บาทเพื่อนๆสมาชิก สีเทา EL สวยๆ ไมล์น้อยๆครับ สภาพเหมือนออกห้างมาเลย โอ้โหครับคันนี้ยางใหม่เต็มๆ เบิกยางให้ใหม่ด้วย ปี 2023 ครับ จัดไปมาด้วยล้อ SSR ขอบ 17 ลงตัวสุดๆครับ สวยลงตัวมากๆครับ ใครที่กำลังมองหา EL ตัวนี้อยู่ ราคาไม่ถึง 400,000 นะครับ ในตลาดครับตัวสภาพแบบนี้ขายกันอยู่ 400,000 ต้นๆครับเพื่อนๆ ใครสนใจรีบมาเลย รถจอดอยู่บางบัวทอง เรามีทีมงานจัดไฟแนนซ์เนี่ยช่วยกันเต็มที่เลยนะครับ มีไฟแนนซ์เนี่ยให้เลือกหลายตัวเลย อันไหนที่จัดยากติดอะไรมานะครับ มาคุยกันก่อนครับ ที่นี่ดูแลออกรถกันทุกวันครับ ไปออกรถที่ไหนออกไม่ได้มาที่นี่ช่วยเหลือได้เต็มที่ คันนี้ซื้อสดพูดคุยต่อรองราคากันได้ครับ สวยๆ ใสๆ แบบนี้ภายในเบาะสีเหลืองครีม สวยๆ โล่งๆ ใสๆ ครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ดีขายง่ายนะครับ เป็นรถที่ตามหาคนเล่นกันเยอะครับ ต้องบอกว่ามันออกแบบดีไซน์สวยมากๆเลย ประวัติมือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆ คู่มือพร้อมโอนเอกสารครบครันครับ รีบมาด่วนๆ จองมาด่วนๆ ครับเพื่อนๆ ใครสนใจโทรมาที่ 0885845375 ครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนวิดีโอคอลได้ครับ จัดส่งรถถึงหน้าบ้านได้เช่นเดียวกัน